สวัสดีครับผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับอ่าแล้วก็มาต่อกันที่คลิปสองกันเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวทวนนิดนึงหลังจากที่คลิปแรกนะครับก็คือรีวิวเรื่อง อาของโปรเจคเตอร์เลนส์ Bi LED MY Laser ไปแล้วนะครับแต่รีวิวที่ระยะเจ็ดเมตรนะครับผมซึ่งรายละเอียดมันค่อนข้างค่อนข้างเยอะมากนะครับผม มีทั้งชิปไฟต่ำหลัก นะครับผมและชิปส่องสว่างเสริมคือเลเซอร์นั่นเองนะครับผมอ่าตอนนี้ก็มารีวิวเรื่องของระยะไกลกันบ้างระยะนี้น่าจะมีห้าสิบเมตรนะ อ่าผมก็ตั้งโปรเจคเตอร์อย่างนี้เลยเดี๋ยวผมถอยหลังให้ดูครับ เห็นไหมโปรเจคเตอร์ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม อ่าโปรเจคเตอร์ที่ผม test นี่คือ test แค่ลูกเดียวนะครับผมโดยปกติแล้วรถเราเนี่ยเวลาติดตั้งไฟหน้าโปรเจคเตอร์ก็จะติดตั้งหนึ่งข้างนะครับผมซ้ายขวานะครับ ต้องเข้าใจอย่างนี้นะว่าผม test เพียงแค่ลูกเดียวคือผมอยากให้เห็นศักยภาพจริงๆของโปรเจคเตอร์หนึ่งลูกนะครับผม นะครับถ้าเป็นสองลูกก็คูณสองไปเลยนะครับผมคิดแบบนี้ง่ายๆนะครับโอเคเรามาดูตรงนี้กันก่อนครับกับโปรเจคเตอร์เลนส์ MY Laser นะครับจะเห็นว่า cut off ไฟต่ำกว้างมากๆนะครับผมไฟต่ำอยู่ที่สี่สิบห้าวัตต์นะครับผมเห็นไหมแสงสว่างกว้างคมชัดนะครับผมแม้ว่าระยะไกลนะครับระยะไกลแสง cut off ก็ไม่พร่าเบลอนะครับผมเห็นไหมเห็น blue cut off แต่ไกลได้เลยนะครับผม อ่าสุดยอดแห่งความสว่างเลยนะครับผม ตอนนี้ผมเปิดอยู่ในโหมดของอ๋ออันนี้ผมเปิดอยู่ในโหมดของ ชิปไฟหลักตัวเดียวนะครับมันยังไม่ได้เปิดเลเซอร์นะอ่าฮะชิปไฟหลักตัวเดียวนะครับผมยังไม่ได้เปิดเลเซอร์เลยนะครับผม อ่าเห็นไหมฮะ ก็คือ สว่างนะครับผมคมชัดสวยงามมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของไฟสูงกันบ้างเดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องแป๊บนึง stop ละ โอเคก่อนเราจะดูไฟสูงนะครับผม จริงๆแล้วผมก็อยากจะเอ่อให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับเรื่องของท้องของแสง ผมเอานี่โปรเจคเตอร์เงยหน้าขึ้นไปครับเห็นไหม ท้องของแสงค่อนข้างลึกมากๆเห็นไหมครับท้องของแสงจะอยู่ตรงนี้สีเหลืองๆเนี่ยฮะเห็นไหม แต่ไฟต่ำอยู่นู่นแล้วนะครับผมเห็นไหมก็ท้องแสงก็กว้างมากนะครับผม ส่องไปทางไหนก็สว่างชัดเข้มไปหมดนะครับเห็นไหมอ่าก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับ โปรเจคเตอร์ตัวนี้ครับ MY Laser นะครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูไฟสูงนะคราวนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูไฟสูงกันครับเดี๋ยวผมถอยหลังให้ดูนะครับผม โอเคไฟสูงก็จะเห็นว่ายิ่งใหญ่อลังการมากนะครับผมเห็นไหม คือมันมันแสงมันใหญ่มากนะครับดูสินะครับนี่คือไฟสูงนะครับ เห็นไหม ไฟสูงก็สุดยอดนะครับผม ส่วนท้องแสงก็ต้องลึกมากๆอยู่แล้วนะครับดูนี่เดี๋ยวผมจะเงยหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ดูครับ นู่นไฟสูงไปถึงปลายไม้แล้วท้องยังไม่ถึงกำแพงเลยนะครับผมก็คือว่า แสงลึกมากๆนะครับ โอเค กลับมาที่ไฟต่ำของเรานะครับ เดี๋ยวขออนุญาต <laughs> ตั้งโปรเจคเตอร์ดีๆก่อนนะ <laughs> ซึ่งเหมือนตัว body มันจะไม่ค่อย <laughs> อำนวยสักเท่าไหร่นะครับ แป๊บนึงนะ โอเคครับ เมื่อกี้ดูเรื่องของชิปไฟต่ำเพียวๆไปแล้วนะครับผมชิปหลักนะครับ ตอนนี้เรามาดูชิปเลเซอร์บ้าง เลเซอร์ตัวนี้ก็ชิปอยู่ทำงานอยู่ที่ สิบ วัตต์กำลังขับอยู่ที่ สิบ วัตต์นะครับ โอเค นี่ผมเปิดแต่เลเซอร์นะฮะ นี่คือเลเซอร์เพียวๆครับ ดูลูกโปรเจคเตอร์ ก็จะเห็นว่าเป็นลูกไฟนะครับผมสีประมาณ สี่พันสามร้อย เค นะครับผมเห็นไหมก็สายฉายออกไปอย่างนี้เลยนะครับผมเป็นเลเซอร์นะฮะ โอเค นี่คือไฟต่ำของเลเซอร์นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมต่อเป็นไฟสูงให้ดูนะครับ นี่ไฟสูงของเลเซอร์ครับ ก็ถือว่าแค่เลเซอร์เฉยๆก็ถือว่าก็ใช้ได้เลยนะ ก็แรงใช้ได้เลยครับ กับ สิบ วัตต์นะ แต่ผมว่าจริงๆ ถ้าว่าเราใช้เอาเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็คืออ่าคงจะใช้ชิปหลักนะครับ ในการทำงานหลักอยู่แล้ว ส่วนชิปเลเซอร์เนี่ยอาจจะทำการคั่นสวิตช์นะครับ ผมเปิดปิดอิสระแยกต่างหากเอานะครับ ว่าจะเปิดช่วยหรือเปิดเสริมไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมอ่านี่คือเป็นเลเซอร์ครับพอเพียวโอเคนะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะเปิดเป็นแบบ full ให้ดูเลยนะครับผมว่าจะเปิดทั้งต่อทั้งเลเซอร์แล้วก็ทั้ง full ให้ดูนะครับอ่ะโอเคเรามาดูตัวแบบ full กันเลยนะครับผมนะขออนุญาตก้มหน้ามันลงหน่อยอ่ะโอเคครับ เรามาดูแบบ full กันเลย แบบ full เนี่ย เดี๋ยวถอยหลังก่อน แบบ full เนี่ยคือต่อทั้งเลเซอร์แล้วก็ต่อทั้งชิปแสงความสว่างหลักนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะเป็นแสงแบบเป็นสีขาวก็จริงครับแต่มันจะปนสีเหลืองมาด้วยเห็นไหมครับ ถ้าสังเกตจากลองนึกภาพไอตอนแรกนะรีกลับไปดูนะ ตอนนี้ผมเปิดเพียวๆนะครับ เปิดชิปความสว่างหลักเพียวๆเนี่ยมันจะเป็นสีขาวอย่างเดียวเลยนะครับ แต่พอเราเปิดเลเซอร์ครับ บวกกันทั้งสองอันก็แสงก็จะเป็นแบบเป็นขาวก็จริงแต่มันจะมีติดเหลืองหน่อยๆนะครับ แต่ว่าติดเหลืองไม่มากติดนิดเดียวครับ ซึ่งมันผมว่ามันก็โอเคเลยนะครับผมคือมันนวลตาดีนะครับผมนี่คือไฟต่ำนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมพาไปดู cut off ก่อนละกันก่อนที่เราจะมาดูไฟสูงนะครับผมโอเคนะครับ เห็นไหม cut off ก็คมชัดเข้มสว่างนะครับอ่าเดี๋ยวเราหันไปดูลูกโปรเจคเตอร์กันบ้าง ลูกโปรเจคเตอร์ก็จะเห็นว่านะครับผมถ้าเราสังเกตนะฮะเราจะเห็นว่าเป็นทางของแสงจะมีสองเส้นสองก็คือแสงพุ่งออกมาเป็นเส้นสองเส้นนะครับ บนกับล่างนะครับผมรวมกันไปเป็นหนึ่ง cut off นะครับอ่าฮะ อ่า เป็นยังไงกันบ้าง ชอบไหมกับเลเซอร์ตัวนี้ เอ็ม วาย Laser ครับ นะครับ เห็นไหม ก็สว่างคมชัดนะครับผม cut off สวยมากและกว้างมากนะครับ เห็นไหม ดูสิ สวยมากและกว้างมากนะครับ ระยะไกล cut off ไม่พร่าเบลอนะครับ อันนี้คือผมยังไม่ได้ลองเลยนะ คือถ่ายรีวิวก็คือเอามาเปิดตั้งโต๊ะแล้วก็ถ่ายเลยนะครับผม อ่า ก็จะมีเปิดก่อน เปิดก่อนถ่ายทำก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับผม เก็บภาพนิ่งนิดหน่อยนะครับ โอเค ก็จะเห็นว่า blue cut off สวยนะครับ cut off ไม่พร่าเบลอ เส้นตัดสวยงามมาก cut off ออกสวยจริงๆนะครับ กับตัวนี้ เอ็ม วาย Laser อ่ะมาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามันจะมีสีเหลืองๆแดงๆอยู่นะครับผมก็คือตัวเลเซอร์ที่เปิดผสมกันออกมานะครับ เอาไว้ผมว่ามันก็โอเคนะ เอาไว้ตัดแสง เช่น เช่น อ่า เอาไว้เปิดช่วยครับ อ่า เหมือนเรามี เหมือนเรามีไฟหน้าอีก อีกชุดหนึ่งชุดเล็กๆนะครับ เอาไว้รอเปิดใช้งานอยู่นะครับ เออ มันก็ผมว่ามันเจ๋งดีนะ กับการที่ต้องมี มีการแบบว่ามาต่อแยกอะไรเงี้ยให้นะครับ ไม่ ไม่ได้แบบว่าผสมกันมาเลยตั้งแต่ทีแรกนะครับ เหมือน เอ่อ มิด มิดมี่นะครับ มิดมี่ เอ็ม สอง เนี่ยก็คือไม่มีแยกอย่างนี้นะ นะครับ แต่มิดมี่ เอ็ม สอง เนี่ย เอ่อ มีเขาเรียกอะไร มี ซี พี ยู นะครับ แต่มันต้องซื้อตัวจูนมาสั่งนะครับ อ่า เอ็ม สอง ทำอย่างนั้นได้นะครับ ซึ่งตัวจูนมันยังไม่มาที่ผมเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะกัน เรามาดูตรงนี้ก่อน cut off คมชัดและสวยมากครับ กับ อ่า เอ็ม วาย Laser ตัวนี้เห็นไหม สวยมากนะครับผม ชัดสว่างคมชัดสว่างและกว้างมากนะครับ cut off หันไปดูที่โปรเจคเตอร์ครับ เห็นไหมโปรเจคเตอร์ลูกเดียวโดดๆนะครับผม ลูกเดียวโดดๆเลยนะครับผม ไม่ได้ ไม่ได้ อ่า เปิดสองลูกนะครับ หรือไม่มีไฟอะไรช่วยทั้งสิ้นนะครับผม ผมอยากให้เห็นศักยภาพของโปรเจคเตอร์ทุกลูกนะครับผมทุกรุ่นนะครับ ก็เลย test ทีละลูกก็พอนะฮะ จะเห็นว่าทางของแสงพุ่งออกมาเห็นได้ชัด เดี๋ยวขออนุญาต พุ่งออกมาเห็นได้ชัดเลยเห็นไหมครับ เนี่ย พุ่งออกมาจากลูกโปรเจคเตอร์มาอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็ส่องมาที่กำแพงครับ คมชัดสว่างมากๆนะครับผม เนี่ย เดี๋ยวโอเค เดินมาดูด้านหน้าบ้างนะครับ อยากให้เห็นว่ามันจะมีคนชอบถามว่า แยงตาไหมแยงตาไหมนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ อัตราแยงตาน้อยมากนะครับ แต่ที่เห็นมันสะท้อนขึ้นมาเนี่ยคือมันโดนโต๊ะก่อนนะครับ แล้วค่อยมาที่กล้องนะครับ ดังนั้นก็อยากให้อ่าอยากให้เอางี้กันครับ เรื่องของโปรเจคเตอร์เนี่ยจะแยงตาหรือไม่แยงตามันขึ้นกับว่าขึ้นกับคุณภาพของโปรเจคเตอร์นะครับผมขึ้นกับงานติดตั้งด้วยการตั้งไฟนะครับผมปัจจัยหลายๆอย่างนะครับผมอ่าฮะปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ ถ้าติดตั้งดีโปรเจคเตอร์คุณภาพดีนะครับผมตั้งไฟดีคุณก็จะได้ไฟหน้าที่ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับผมเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะอ่า เนี่ยอันนี้ <laughs> อันนี้ test ยังไม่เท่าไหร่เลยก็สิบเอ็ดนาทีละนะครับจะสิบสองนาทีแล้วนะครับผม ก็เลยต้องปัดตัดเป็นสอง part นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ดู part แรกนะครับ part แรกคือ test ระยะใกล้นะครับก็ กลับไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้นะครับผมที่ description นะครับผมหรือว่าที่ท้ายวิดีโอก็จะมีให้เลือกนะครับโอเคอันนี้คือไฟต่ำ เลเซอร์บวกกับชิปหลักเดี๋ยวเรามาดูไฟสูงบ้างเอ้ยเดี๋ยวก่อนดูไฟสูงดูท้องแสงก่อนดีกว่านะ โอเคเดี๋ยวผมจะจับลูกโปรเจคเตอร์เงยขึ้นอย่างนี้ครับ ท้องแสงก็กว้างใหญ่มากๆเลยนะครับผมส่องไปทางไหนก็กว้างนะครับผมเห็นไหม สว่างไปหมดเลยนะครับผม มันก็ยอดเยี่ยมมากนะผมว่ากับการมีเลเซอร์นะครับผม โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟสูงนะ โอเคครับนี่ก็คือไฟสูง เดี๋ยวถอยหลังให้ดูก่อนนะ เห็นไหมครับ ไฟสูงก็จะ เต็มพื้นที่อย่างนี้เลยนะครับเต็มพื้นที่มากๆครับเห็นไหม สว่างไปหมดเลยนะครับผมเห็นไหม ผมว่ามันเจ๋งดีนะอันนี้คือผมเปิดโหมด full เลยนะอ่าเปิดโหมดโหมด full เลยก็คือเปิดเลเซอร์ด้วยนะครับ ก็จะได้อ่าตอนที่เป็นโหมดไฟต่ำเนี่ยถ้าเป็นโหมด full ก็จะได้ อ่าไฟต่ำสี่สิบห้าวัตต์บวกเลเซอร์อีกสิบวัตต์เป็นห้าสิบห้าวัตต์ อันนี้โหมด full ของไฟสูงไฟสูงจะเป็นห้าสิบห้าวัตต์บวกไฟต่ำที่ไอ้บวกขออภัยครับไฟสูงเนี่ยจะเป็นห้าสิบห้าวัตต์นะครับผมบวกเลเซอร์อีกสิบวัตต์เป็นหกสิบห้าวัตต์นะครับผมอย่าเพิ่งงงนะโอเคโปรเจคเตอร์ตัวนี้รายละเอียดค่อนข้างเยอะครับมันก็เลยอ่านิดนิดนึงโอเคนะก็จะเห็นว่า เป็นอย่างนี้นะครับนี่คือโหมดไฟสูงนะครับผม ก็ยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับ กับโปรเจคเตอร์ที่แสง สว่างนะครับผม คัตออฟสวย คมชัดนะครับผมเห็นไหมสว่างกว้างอลังการแบบนี้นะครับ ผมว่ามันสุดยอดมากเลยกับ เอ็ม วาย Laser ตัวนี้ครับ อ่าเป็นระบบอ่า Dual Chip นะครับผมแต่ว่าแยกอิสระโดยการเลือกที่จะเปิดปิดได้นะครับผม อ่าเลือกที่จะเปิดปิดได้นะครับ อ่านะฮะผมว่ามันก็เจ๋งดีนะ คัตออฟที่คมชัดสว่างกว้างนะครับผมแสงลงพื้นดีมากนะครับไฟสูงก็ยิ่งใหญ่อลังการนะครับผม ระบบระบายความร้อนก็ดีนะ เปิดตั้งนานแล้วอันนี้ผมว่าน่าจะเปิดมีชั่วโมงหนึ่งแล้วอ่ะอ่าน่าจะชั่วโมงหนึ่งได้แล้วความร้อนก็เดี๋ยวเราไปจับให้ดูนะครับ เอามือจับเลย เนี่ยครับก็มือจับได้ครับก็มีร้อนๆอยู่แต่ก็ไม่ได้มากแต่ว่ามือจับได้นะครับ ไม่ถึงขั้นกับว่า มือจับไม่ได้เลยนะครับเสียงพัดลมก็เบามากนะฮะ อ่า เสียงพัดลมก็เบามากครับ โอเค เป็นยังไงกันบ้าง ชอบไหมกับ อ่า เอ็ม วาย Laser ตัวนี้ครับ ผมว่ามันก็เจ๋งดีนะ มีเลเซอร์เข้ามาช่วยนะครับผม อ่า โอ้ย ขออนุญาตนะครับ ช่วงนี้เหมือนจะไม่ค่อยสบายแล้วอากาศหนาวมากนะครับผม แต่ก็อยากออกมาทำรีวิวให้ได้ดูกันนะครับผม อ่า ถ้าสนใจนะครับผมอยากจะสั่งของไปติดตั้งเอง หรืออยากจะมาติดตั้งที่ร้านก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ผม เอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี Line ก็ลิงก์เพจของผมที่ท้ายวิดีโอนะครับผม ถ้าชอบ คลิปวิดีโอของผมก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ผมจะได้มีกำลังใจนะครับว่าเออออกมาทำรีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน ช่วงนี้ก็หน้าหนาว ก็ออกมาก็ค่อนข้างยืนตัดสินใจอยู่นานนะครับ แต่ว่าก็เออก็อยากออกมานะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วย ขอบคุณมากๆครับที่รับชมวิดีโอของผมนะครับ เป็นยังไงชอบไหมกับเลเซอร์ตัวนี้ครับ เอ็ม วาย Laser ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับ ต้องขออนุญาตไปแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ใช้เวลานานพอสมควร แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ